ถือป้ายยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยนะครับ
ไผล่ะถือป้ายอันเบิดฟังแม่ไผถือ
นะครับ แล้วก็ทั้งผู้บริหารนะครับหลายผู้หลายคนนะครับแล้วก็ ใส่ระบาดนี่ผู้ถือป้าย <laughs> เพื่อนเราก็เขียนไม่ค่อยได้ โอ้ป้าย เห็นแล้วนะครับ นายจักรพงศ์นะครับมินตานส ทิติมาพรหมสิงห์นะครับนสนภศรวิถีเศษแล้วก็นาย วิชรายายุทธโอ้ยอ่านยากอ่านได้ค่อยได้
ไหน
เนี่ย
โอ้ยเขียนมาอีกต่างหากแค่นั้นเลย วิชรายุทธถูกแล้วละเทียมเมฆ ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับหมู่ 7ของเราให้ขบวนฟ้อนอยู่ตรงหน้านี้นะครับอันนี้เป็น ขบวนเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะครับทรงพระเจริญแล้วก็ความพร้อมเพรียงเข้าสู่สมาชิกนะครับสมาคมอาเซียนนะครับความเตรียมพร้อม
สมาคมอาเซียนนะ
นะครับมีหลายชาติหลายธงนะครับ แล้วก็มีผู้เชิญธงนะครับ ธงชาติธงไตรรงค์ธงเฉลิมพระเกียรตินะครับ หลายๆท่านนะครับให้ความร่วมมือ นะครับกำลังจะผ่านนะครับแล้วก็จะนางรำจะมาโชว์ที่นี่5 นาทีนะครับมาแล้วครับผู้ ขบวนลำเซิงนะครับ
ผู้ถือป้ายนะผู้ถือป้ายลำเซิงนะนสเจนจิรานะครับศรีเสมอ นะครับสวรดาดีสง่านะฮะ คน มีผู้บ่าวไปขอถ่ายรูปนั่นแหละคนนะ มาถ่ายกับงัวศพนะพี่ยัง
จะมาไทยขอท้อพยัญชนี
ของเอราวัณโมเจ็ดนะ กำลังจะเคลื่อนมานะครับ
เดินเลยครับเดินมาโชว์ตรงนี้5 นาทีก็ได้นะครับความพร้อมเพรียงมาแล้วครับป้ายรำเซิงมาแล้ว
ครับ
อาจารย์รูปขบวนเหมือนเดิมแล้วครับ5 นาที
ผู้ถือป้ายลำเซิงนะนสวรดาดีสง่านะฮะ ผู้นำล่ำเซิงบาตนี่แอลดีก็มัวออกหนามาเล่นเล่น
พม่าภาษาไทยสื่อเพลงมัน ภาษาพม่าทั้งวันนี้ไม่สิมวนคือไทยออก ว่าเขาสิทั้งมวลมวลธรณีครับ
เอายิ้มไว้อีหลายิ้มไว้ เออยิ้มมาหาคณะกรรมการ
ฟ้อนประยุกต์ อันนี้
เป็นการลำฟ้อนประยุกต์ลำเซิงประยุกต์นะ ของนางรำเอราวัณหมู่ที่ 7โอ้ยเมียหอดบ้านให้แอลดีเป็นที่แล้วเด้อสัน พ่อบ้านเพิ่นว่า
ฟ้อนเส้นบังไฟทั้งเด่นทั้งฮอนกันจังหวะ บัดมากเขาผัวมันตายแล้วจังหวะ อันนี้ก็สอย ระวังของใหญ่เด้อนี่ของใหญ่เด้อ
เชิญนะฮะ ประธานสโมสรสู่ทีม นางทีพีแน่นะครับเพิ่นมาลำ
ต้องกระโดดเองนะผู้ฝึกสอนต้องกระโดดเอง5 นาที
กรรมการเพิ่นมั่นใจแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ละคนแต่ละโมนี่สูสีกันคักขนาด
รู้จักกันอยู่ดอก
นี่เป็นขบวนของรถนางฟ้านะครับของเอราวัณหมู่ 7
ไอ้นั่งฟ้าแล้วบ้องลูกนั่งฟ้าวะนี่เว้ยพอสั่งยังไม่ได้ลูกแล้ว
อัน บัดดีพ่อซะลูก
จ้าโอ้ยพอเห็นดอกยุกไง
นี่
ฟันปากมันนี่แม่
หาอยู่หากินนั่นสิละคอย
นะครับคือกติกาตั้งแต่30 คนขึ้นไปนะครับ เป็นเครื่องเสียงจากหนองบัวลำพู คงจะเป็นเสียงของจ้าบ
ขยับขึ้นไปอีกลาเอ้ยขยับขึ้นไปอีก กรรมการเพิ่นบ่เห็น
ช่วง7เซิร์นประยุกต์5 นาทีเอาเซิร์นสละละ
ฟ้อนน้ำได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ยืนเบิ่งจากมวนจากเสื้อน้ำฟ้อนบ่
เป็นหยังกับว่าต่อเสียงพินหาวนะมากขอดองเห็นตะกวยนองเน่งอยากเอาไม้สับแซมสับแซมเพิ่นว่า มันกวยก็เลยอยากเอาสับแซมไว้ให้มันแน่นมันสนุกสนานไป มันฟงออกมาโดนลำโพงนะ จ้า เฮ้ยเฮ้ย ในชุดนางรำนะครับ ผ้า มีคลิปสามกษัตริย์ เสื้อชุดสีครีม ผ้าเฉลียงบ่าสีม่วงโอ้โห พัดดอกสามหาว เจ้าของจักดอกสามหาว ว่านางสงกรานต์พัดปีนี้อาจารย์ดอกสามหาวดอกหยัง จักดอกสามหาว อาจารย์รู้ไหม รู้อ่ะรู้ไม่ถามถามคนไม่รู้ดีกว่าดอกสามหาวดอกหยัง ดอกผักอีโจก ดอกผักตบชวา เป็นดอกสามหาว
นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับกำลังชมการเซิ้งการรำของ นางรำเอราวัณหมู่ที่ 7นะครับ
เฮ้ยใช่ เอาอีกทีนึงทำนองเพลงเอียงเนี่ย เอาทำนองเพลงอะไรเนี่ยอาจารย์ให้ความรู้กันทำนองเพลงนี้เขาเรียกเพลงอะไร พม่าปราสาทไหว พม่าปราสาทไหวซื้อเพลงมัน ปราสาทพม่ายังไหวจะสิมนสักไหนอ๋อ บ้านเฮาเนี่ยยังมนบ่นั่นธรณีกันแสงอยู่นั่น
เอายิ้มไว้อีหลายิ้มไว้ ยิ้มมาหาคณะกรรมการ
คือลูกพ่อจะ
ผู้ชมนะ
อันนี้ก่อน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 โอ้พ่อลากันเสียงอ่อนซื้อกันใหญ่คนฟังเนาะ
เป็นการรำฟ้อนประยุกต์รำเซิ้งประยุกต์นะ ของนางรำเอราวัณหมู่ที่ 7โอ้ยเมียหอนบ้านนี่แอวดีจังสี่นะเด้อท่าน พ่อบ้านเพิ่นว่า
ก่อนเซ่ๆบังไฟทั้งเด่นทั้งฮอนกันยังวะ บัดนอนกับผัวมันตายแล้วยังวะ อันนี้ก็สอย ระวังของใหญ่เด้อมีของใหญ่นะครับของใหญ่เห็นของใหญ่มาข้างหลังหมดอ่ะ ระวังระวัง
ขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะ บ่ว่าจะเป็นสื่อหนังสือพิมพ์ ทางทีวีก็ได้นะครับ เพิ่นมาทำข่าวพร้อมกัน คณะกรรมการน่าจะดูความพร้อมเพรียงนะ
ครับผม
ในการฟ้อน
ผู้ฝึกสอน
การเตะแข้งเตะขา
บ่แม่นว่าผู้หนึ่ง
เตะข้างซ้าย ผู้หนึ่งเตะข้างขวา
เตะซื่อๆ ก็ได้หักทีเดียว
โอ้ยเนาะ เพิ่นยามนะ เคยเตะผัวอยู่บ้าน เตะบักแห้ง ต้อง
กำหนดเองนะ ผู้ฝึกสอนต้องกำหนดเอง 5 นาที
กรรมการเพิ่นหนักใจแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ละกลุ่มแต่ละหมู่นี่สูสีกันคักขนาด โอ้ย คิดฮอดผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเร็ว
อ้าว เปลี่ยนท่า
เบิ่งแอวว่าปากว่าติงเนาะ ตอนซ่อนนี่เนาะ
โอ้ยตั้งแต่ยืนกอดเอิกเบิ่งคักเบิ่งแน่เลย
ว่าปากว่าว่าข่อยเพิ่นฟ้อนให้เบิ่งเนาะฮะ ทั้งเบิ่งทั้งฟังเลย
ว่าไง
บ่แม่นเลยแต่ละอีพอบ่แม่น15 นาทีเลย เอานั่งรถบ่อยากเขาหักคะแนน ตามสบายมันมวนอยู่ ถ้าเวลาหมดไม่ว่ากันนะแต่ว่ามันจะมีผลกระทบช่องคะแนน เพราะว่าตรงต่อเวลา ให้คณะละ5 นาทีแล้วท่านก็ไปโชว์อีก3 จุดนะฮะ ท่านจะหักโหมจนเกินไปนะครับแบ่งเวลาสรรเวลาให้ได้นะครับ ท่านจะไปโชว์อีก3 จุดนะฮะ
เอาขอเสียงปรบมือสวดให้กับเอราวัณหมู่ที่ 7นะครับโอ้ยเฮ็ดดีเฮ็ดงามให้ ไปฮอดบ้านเอวอ่อนๆจังซี่เด้ออีหลาเด้อ มันจะค่อยได้ผัวง่าย ผู้ใดเอวแข็งแล้วมันบ่ทันได้ผัว อันนี้เป็นขบวนรณรงค์ งดเหล้างดบุหรี่ เอ้าบ่แม่นหางเครื่องเจ้าที่อ้ายเนี่ย อาจารย์
ใส่
บ่แม่นทีมงานหางเครื่องเจ้า
ทีมงานหางเครื่องไฟแล้วคนเด็กขาดสารอาหารก็คือเพิ่นถือป้ายอยู่นั่น แล้วว่าใครได้อยากได้กิน กินอาหารต้องครบ5 โมง
เด็กขาดสารอาหาร
เด็กขาดสารอาหาร
โอ้ย
โอ้ยแล้วว่าโคตรพ่อโคตรแม่ลงมัน
เมื่อเช้านี่เป็นตาอ่อนซ้อนคืออย่างนี้
เด็กขาดสารอาหาร
สร้างน้อยเห็นเล่าแล้วเหม็นใส่เหม็นใส่ แง่แง่แง่
เป็นเเสียง 92 จากหนองบัวลำภู โนนไทร ไม่ผิดหรอกครับ ใช้เบรกหนัก ใช้เบรก 16 ไฟ โอ้ เดินขาดสารอาหาร บ่ได้กินหยังแล้ว แต่ว่ามือน่ะบ่ กินแต่ว่า
โอ้ย ก็มาถาม
เอา สำหรับบั้งไฟผู้ใดเผยแผ่ เอา อันนั้นไหนลูก ผาแดงลูกผู้ใด